สวัสดีครับ สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว จาก liverpool เนี่ยดูเหมือนว่า จะเสียเปรียบแมนซิตี้เล็กน้อย เพราะแมนซิตี้ถ้าเตะเท่ากับ liverpool เนี่ยจะมีแต้มเหนือ liverpool 1แต้ม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย แม้ว่าจะ มีผลการแข่งขันเหมือนกับ liverpool ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เก็บเกมตกค้างได้ แมนซิตี้ก็จะมีแต้มน้อยกว่า liverpool 1แต้ม ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่ liverpool เนี่ยได้เปรียบแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่กลับมาอยู่ใน จังหวะเวลาที่ก่อนที่เราจะไปแพ้อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งบนตารางเนี่ยนะ liverpool เนี่ยนำอยู่บนหัวตารางนะครับเล่นไป25เกม อาร์เซนอลเนี่ยก็เล่นไป25เกมแล้วนะครับ มีแมนซิตี้เนี่ยเล่นไป24เกมแล้วก็นอกนั้นนี่นะครับมีแอสตันวิลล่าเล่นไป25เกม ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเล่นไป25เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นไป24เกมซึ่งจะเล่นอีกเกมเนี่ยคืนนี้นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิล กับเวสต์แฮมเนี่ยครับเล่นไป25เกมแล้วนะครับแล้วก็ไบรตันเล่นไป24เกม แต่ทีนี้เนี่ย liverpool เนี่ยอยู่บนหัวตารางนะครับ ชนะ17เสมอ6แพ้2ยิงไป59เสีย24นะครับ ลูก ได้เสียเนี่ย35ลูก มีอยู่57แต้ม อาร์เซนอลนี่เตะเท่ากันนะครับชนะ17เสมอ4แพ้4ยิงไป58เสีย22นะครับเสียน้อยกว่า liverpool นะครับตอนนี้เนี่ยทำให้ อาร์เซนอลเนี่ยครับมีลูกได้ลบเสียเนี่ย เหนือกว่า liverpool 1ลูกนะครับมีอยู่36ลูกมีอยู่57แต้มตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ยก็ยังได้เปรียบแหละนะครับได้เปรียบที่ คะแนนนะครับต่างกันอยู่2แต้มยังเหลืออีก13เกมส่วนแมนซิตี้เนี่ย เขาจะมีเกมเหลือเยอะกว่านะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเล่นไป24เกมนะครับชนะ16เสมอ5แพ้3ยิงได้57ลูกเสีย26บวก31ลูกก็ถูกทิ้งค่อนข้างห่าง ไอ้เกมที่เหลือเนี่ยก็ต้องยิงให้มีส่วนต่าง4ลูกขึ้นไปแล้วนะครับถึงจะ ขยับมาเทียบเท่า แล้วก็ คะแนนเนี่ยอยู่ที่53แต้ม ถ้าเก็บ3แต้มได้ในเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในกลางสัปดาห์นี้นะครับก็ จะมี56แต้มนะครับน้อยกว่า liverpool 1แต้มนะครับ วิลล่าเนี่ยนะครับเก็บได้49แต้มสเปอร์เก็บได้47แต้มนะครับ ลูกได้ลูกเสียเนี่ยวิลล่าเนี่ยก็เหนือก็สเปอร์5ลูกนะครับ ทีมน้องๆเขาเนี่ยนะครับอยู่อันดับ6ตอนนี้นะครับเตะน้อยกว่าชาวบ้านเขา1เกมนะครับ มีอยู่41แต้มถ้าเก็บเกมที่ เล่นที่น้อยกว่าเนี่ยนะครับมาเตะเท่ากันเนี่ยนะครับทีมน้องๆเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ 44 แต้มนะครับก็ยังตามท็อตแนมอยู่ 3 แต้มแล้วก็ ลูกได้ลบเสียเนี่ย ท็อตแนมเนี่ยนะครับทำไว้ห่างเยอะเลยนะครับเพราะว่าทีมน้องๆเขามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขายิงได้เท่าไหร่เขาก็เสียเท่านั้นนะครับตอนนี้ลูกได้ลบเสียเนี่ย เป็นศูนย์เนี่ยนะครับน่าทึ่งมากนะครับ ทำได้ไงเนี่ย นี่คือสถานการณ์ทั้ง ลุ้นแชมป์แล้วก็ ในการลุ้นโควต้ายุโรป โดยเฉพาะถ้วยหูใหญ่เนี่ยนะครับ แว่วๆว่ามีโอกาสที่จะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะได้โควต้าเพิ่มเป็น5ทีมนะครับก็มาดูกันว่า ถ้าน้องๆเขานี่นะครับทำผลงานดีขึ้นอีกนะครับ ก็มีโอกาสนะครับติดอยู่ใน5อันดับเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ย3อันดับแรกนี่มั่นใจแล้วนะครับว่าติดโควต้า UCL แน่นอนนะครับ แล้วก็ โควต้าที่4กับที่5เนี่ยนะครับผมมองว่าก็มีการลุ้นกันนะครับ2ทีมที่ดูมีโอกาสมากกว่าก็คือแอสตันวิลล่ากับสเปอร์นะครับแล้วก็ทีมน้องๆเขาเนี่ยก็ไม่สามารถตัดออกไปจากการที่จะได้โควต้า ถึงที่5เนี่ยนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเกมมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็มันยังต้องเกิดขึ้นอีกนะครับก็คือการที่แมนซิตี้เนี่ยทำแต้มหล่น เพราะดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับ ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอกันเองนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยจะต้องไปเยือนสเปอร์อีกนะครับแล้วก็มีเกมยากๆเนี่ยรอแมนซิตี้อยู่เยอะเลยแล้วก็ดูแล้วนะครับแมนซิตี้เนี่ยเรื่องความแกร่ง ไม่เท่าเดิมแล้วนะครับจากซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ย ผลงาน ผมว่า ไอ้ที่ได้89แต้มเนี่ยนะครับคือมันทิ้งคู่ต่อสู้ค่อนข้างเยอะนะครับแมนซิตี้เนื่องจากไม่มีทีมที่มากดดัน ตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ย ต้องเจอแรงกดดันจาก2ทีมนะครับจาก liverpool เนี่ยหนักสุดเลย เห็นชัดเจนนะครับว่าการเสียประตูของแมนซิตี้เนี่ยก็เสียเพิ่มขึ้นนะครับในซีซั่นนี้นะครับ เกมรับแย่ลงเกมรุกก็แย่ลง จาก ซีซั่นที่ผ่านมานะครับเล่นไป38เกมเนี่ยนะครับ ยิงได้ถึง94ลูกนะครับเสียไป33ลูก ลูกได้ลบเสียเนี่ยบานเบอะเลยนะครับบวกไป61ลูกซีซั่นนี้เนี่ยโอเคว่า เล่นไปแค่24เกมยังเหลือ14เกมนะแต่มาดูรายละเอียดเนี่ยจะเห็นชัดว่า แมนซิตี้เนี่ย ถ้าจะยิงไปถึง90ลูกเนี่ยก็ต้องยิงเกือบ40ลูกนะครับในจำนวน14เกมที่เหลือนะครับตอนนี้เนี่ยยิงไป57นะครับเสียไปแล้ว26เสียมากกว่า จำนวนเกมที่เตะซะอีกนะครับเตะไปตอนนี้เนี่ย24เกมนะครับแต่เสีย26ลูก แต่ซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยเตะ38เกมเนี่ยเสียแค่33ลูกนะครับ เกมนึงเนี่ยเสียไม่ถึงเฉลี่ยไม่ถึง1ลูกนะครับอันนี้เห็นชัดเจนนะครับว่า เกมรับแมนซิตี้เนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็ เกมรุกเนี่ยนะครับถ้าดูจากการยิงได้57ลูก ซึ่งเหลืออีก 14 เกมเนี่ยการที่จะยิงไปถึง 90 ลูกเนี่ย ผมว่า ยากนะครับเพราะมีเกมที่แมนซิตี้เนี่ยต้องเจอเกมยากๆเยอะ liverpool เนี่ยไปเจอเกมยากๆเนี่ยในช่วงต้นซีซั่นเยอะนะครับ เนี่ยผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ย ยังมีเกมที่จะทำแต้มหล่นอีกนะครับอาจจะมีเกมที่ถึงกับแพ้เลย ถ้าดูจากการเจอเชลซีแล้วทำได้แค่เสมอนะ แล้วก็ดูพิษสงในการเข้าทำของเชลซีเนี่ย ถ้าเทียบกับอาร์เซนอลแล้วจะต้องเจอกับอาร์เซนอลโอเคแมนซิตี้เนี่ยจะเล่นในบ้านนะครับ แต่ถ้ายังเล่นได้แค่นี้เนี่ยผมมองว่าการเอาชนะอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วการบุกไปเยือนสเปอร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและยังต้องเจอไบรตันอีกนะครับ ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ เอาชนะด้วยยากจริงๆผมมองว่ายังมีอุปสรรครอแมนซิตี้รอเป๊ปอยู่เยอะนะครับการที่ จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่4เนี่ย ผมมองว่าไม่ง่ายแล้วก็ใน UCL เนี่ยนะครับ ยังมีภารกิจค้างคาเยอะ โอเคว่าเกมแรกเนี่ยบุกไปชนะโคเปนเฮเกน1-3แต่ สังเกตการเสียประตูของแมนซิตี้เนี่ยการชนะแบบไม่เสียประตูเนี่ย ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่คือข้อสังเกตของผมนะครับแล้วก็14เกมเนี่ย ใช่ว่าแมนซิตี้เนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยไม่ทำแต้มหล่นเลยนะครับ แล้วต้องมาเยือน liverpool ด้วยนะ แต่โอเคว่า liverpool ตอนนี้เนี่ยถ้ามองไปในรายละเอียดเนี่ยผู้เล่นที่เป็นตัวหลักหลายๆคนเนี่ยนะครับยังมีคำถามอยู่เยอะนะครับอาริซงเนี่ยที่ว่าเจ็บแฮมสตริงเนี่ยเจ็บมากแค่ไหนยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งก็มารอดูข่าวก่อนเกมเจอ ลูตันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปก่อนเกมลูตันแต่ อาจจะยังไม่สามารถอัปเดต อาการบาดเจ็บของนักเตะได้และที่ค้างคาไว้ว่า ผมจะทำการวิเคราะห์ดวงของ ว่าที่กุนซือที่จะมาแทนเยอร์เกนคล็อปเนี่ยนะครับเอาแคนดิเดตเอาจาก อัตราต่อรองของ สำนักรับพนันนี่แหละนะครับ เอามาวิเคราะห์นะครับ ทีนี้ เมื่อมอง คู่แข่งแล้วนะครับมามอง liverpool บ้างนะครับ liverpool ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเล่นไป38เกมนะครับเรายิง75เสีย47ลูก ได้เสียเนี่ยบวกไป28ลูก ซีซั่นนี้เนี่ยนะครับอยู่บนหัวตารางนะครับ เล่นไปแล้ว25เกมนะครับ เหลือ13เกม ยิงไปแล้ว59ลูกเสียไป24ลูกนะครับเสียน้อยเป็นอันดับ2นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเสีย22ลูกนะครับซึ่งอันนั้นเสียน้อยกว่าเรานะครับ แล้วก็เมื่อหัก ลูกได้เสียเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยบวก 35 ลูก ลูกได้เสียตอนนี้เป็นรองอาร์เซนอล1ลูกนะครับจากจำนวนเกมที่เตะเท่ากันเพราะว่า2เกมหลังเนี่ยอาร์เซนอลซัดไป11ลูกไม่เสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขยับเข้ามาและแซงเราแล้วนะครับในลูกได้เสียนะครับเมื่อไปคำนวณแต้มเฉลี่ยในซีซั่นนี้เนี่ย เราได้แต้มเฉลี่ย 2.28 นะครับ แต่ในซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยเรา เก็บแต้มเฉลี่ยได้เนี่ย 1.76 เห็นชัดนะครับว่า liverpool เนี่ย พัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับ แม้ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับมีเกมที่มันถี่ แต่ดูในรายละเอียดเนี่ยครับเรายังมีตัวเลือกที่จะใส่ลงสนามมันไม่อับจนเหมือนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยมีความสดมีความกระหายนะครับ liverpool เนี่ย มีโปรแกรมที่จะเจอลูตันซึ่งจะเตะคืนวันที่21นะครับคืนวันพุธเนี่ยแหละนะครับ มันดันมาแทรกก่อนที่ liverpool เนี่ยจะลงเล่นนัดชิงซึ่งจะเตะในวันอาทิตย์25เนี่ย ที่จะเจอเชลซีในคาราบาวคัพนะครับหลายคนก็หวั่นไหวนะครับว่าจะหนักนะครับแต่ผมไม่คิดว่าเชลซีถ้า ปอเชตติโน่คุมทีมอยู่เนี่ยนะครับจะคว้า trophy ได้ อันนี้ทัศนะส่วนตัวผมนะ เดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับวันที่28เนี่ยเราเล่น FA Cup นะครับเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็กลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับวันที่2มีนาเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์อันนี้เกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับ แล้ว วันที่10มีนาเนี่ยนะครับอันนี้เราเปิดบ้านรับแมนซิตี้ตอนนั้นเนี่ยหวังว่านักเตะหลายๆคนนะครับที่พอจะกลับมาได้เนี่ยนะครับสามารถกลับมาได้แล้วก็ไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะครับผมว่าเจอแมนซิตี้นาทีนี้เนี่ยผมไม่กังวลนะครับ แล้วก็เกมที่จะเล่นอีกเกมหนึ่งก็เป็นเกมที่สำหรับ liverpool เนี่ยถือว่าหนักแหละนะครับเพราะว่าจะเล่นในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ บุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับวันที่16มีนานะครับ วันที่30มีนาเนี่ยนะครับก็จะไปเยือนไบรตันนะครับ ซึ่ง เกมนี้เนี่ยก็ต้องดูกันนะครับว่า liverpool เนี่ย จะมีผู้เล่นให้เลือกมากแค่ไหนไบรตันนี่ถ้าดูในรายละเอียดเนี่ย ก็ ไม่แกร่งไม่ อันตรายเท่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ พอ เริ่มซีซั่นนี้มาเนี่ยมีโปรแกรมเกมยุโรปเนี่ยก็เห็นว่า ไบรตันนี่ก็มีปัญหาอยู่พอสมควรแต่ก็ยังแฝงความเขี้ยวความละเอียดของการเล่นอยู่พอสมควรแต่ว่าก็มีความผิดพลาดของนักเตะลุยส์ดังเนี่ยนะครับก็มีบางเกมเนี่ยนะก็แบบพลาดแบบ แจกเอาดื้อๆก็มีนะครับแต่ทีมเราก็มีนะครับ ฟานไดกับอลิซงเนี่ยนะครับ ดังนั้น ใน7เกมเนี่ยนะครับมีพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ผมมองไว้นะจนสิ้นมีนานะ ก็มีพรีเมียร์ลีก5นะครับแล้วก็คาราบาวคัพรอบชิง1แล้วก็ FA คัพ รอบ5นะครับซึ่ง liverpool เนี่ยก็จะรับทีมเซาแธมป์ตันนะครับ ทีนี้ มามอง กรณีที่เจอกับเชลซีเนี่ยวันที่ 25 เนี่ย ถามว่า ทำไมผม บอกว่าการเจอเชลซีโดยเฉพาะการคุมทีมของปอเชตติโน่เนี่ยนะครับ ไม่น่ากังวลนะครับเพราะเหตุว่า พอสังเกตในรายละเอียดแล้วเนี่ยปอเชตติโน่เนี่ยมีปัญหาเรื่อง ใจนะครับความใจถึงความกล้าได้กล้าเสียเนี่ย จาก สถานการณ์ที่มันได้เปรียบแมนซิตี้เยอะเลยนะครับคือเห็นเปลี่ยนตัวแล้วผมก็งงนักเตะที่คุกคามแล้วก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยขึ้นเกมไม่สะดวกแล้วก็แท็กติกที่เล่นเห็นชัดเจนนะครับ จากช่วงที่ก่อนขึ้นนำจนกระทั่งขึ้นนำได้เนี่ยนะครับแมนซิตี้เนี่ย เข้าทำไม่สะดวกนะครับเพราะอะไรเพราะเดอบรอยก็เล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ มีผู้เล่นที่ไปคอย ทำให้เดอบรอยนี่เล่นยากหลายครั้งเนี่ยจะมีนักเตะที่ speed เร็วๆเซอร์ลิงเอยไปไล่ไปบีบนะครับแล้วก็มี ในแดนกลางอีกนะครับแล้วก็คาราเกอร์เนี่ยนะครับ ก็ตามโรดี้ให้โรดี้นี่เล่นไม่ถนัดแล้วคาราเกอร์เนี่ย ก็ยังมีจังหวะที่ จ่ายบอลที่เป็นประโยชน์ในเกมรุกอีกนะครับ โคพาลเมอร์เองเนี่ยนะครับเวลา เล่นเกมรับเนี่ยก็ลงมาช่วยได้ดีนะครับโดกูเนี่ยพยายามที่จะเข้าทำเนี่ยพอเจอบังอยู่2คนเนี่ยโดกูเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มัน มีประโยชน์มากมายนะครับ แล้ว เชลซีเนี่ย มีนักเตะค่าตัว100กว่าล้านในแดนกลาง2คนเอนโซ อย่างไคเซโดเนี่ยนะครับ ผมมองว่าทั้ง2คนเนี่ย ผลงานสู้วาตารุคนเดียวไม่ได้ แล้วก็การออกบอลเนี่ย หลายครั้งผมยังนั่งคิดอยู่ในใจอะไรของมันวะเนี่ยนะครับ อันนี้เอนโซเลยนะ ส่วนไคเซโดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงความโฉงฉางของไคเซโดเนี่ยมีเยอะเลย แต่เกรงว่าในนัดชิงเนี่ยนะครับมันจะมีการอนุโลมให้การเข้าปะทะการตัดเนี่ย กรรมการอาจจะไม่ค่อยให้ใบอะไรเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ต้องดูว่าถ้า liverpool เนี่ยไม่มีผู้เล่นที่เจ็บเพิ่มเติมนะ ผมว่าในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ไม่ได้เป็นรองแมนซิตี้แล้วเพราะด่านที่แมนซิตี้จะเจอเนี่ย หนักกว่า liverpool นะครับโอเค liverpool เนี่ยยังมีเกมยากๆเกมเจอท็อตแนมเนี่ย liverpool จะเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่าจะมีโอกาสล้างตาแล้ว ซึ่ง liverpool เนี่ย เคลียร์บัญชีระหว่างเชลซีไปเรียบร้อยแล้ว2เกมเนี่ย เราเสมอเชลซี 1-1 ในบ้านมาเกมหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มาจัดการ ตบเชลซีไป 4-1 นะครับ แล้วดูจากรายละเอียดวิธีการเล่นเนี่ยเชลซีที่ยังป้องแมนซิตี้อยู่ได้เนี่ยนะครับ เพราะ ตัวแมนซิตี้เองเนี่ยครับหลายจังหวะนะครับบอลเนี่ย มันไป เสียเวลาอยู่กับโดกูเยอะนะครับโดกูเนี่ย ทั้งการเปิดบอลพอเจอซ้อน2เนี่ยนะครับโดกูเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยถนัดนะครับถ้า ขึ้นเกมทางฝั่งอื่นมากหน่อยผมว่าแมนซิตี้เนี่ยจะดูมีน่ากลัวแล้วก็ เดอบรอยเองเนี่ยครับก็เล่นไม่ถนัดเพราะว่ามีผู้เล่นของเชลซีเนี่ยครับไปพัวพันแล้วก็พอโรดี้เนี่ยนะครับ ถูก ตามใกล้ๆนะครับอย่างกาลาเกอร์เนี่ยนะครับทำให้โรดี้เนี่ย ก็เล่นไม่สะดวกเล่นไม่ถนัดตอนนี้เนี่ยเชื่อว่า กุนซือ ที่จะเจอกับทีมของเป๊ปเนี่ยนะครับก็รู้แล้วแหละนะครับว่าจะเล่นกับ นักเตะของเป๊ปยังไงนะครับ คนอื่นๆเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแบร์นาโดลงมาเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับว่าโอเค แมนซิตี้เนี่ยยกระดับขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วก็ บอลได้เสีย แม้ว่าเดอบรอยไม่ได้เปิดเป๊ะทุกลูกนะครับแต่ลูกที่เปิดแล้วมันน่าเป็นประตูเนี่ยก็ลูกที่ วางให้ฮาลันด์นะครับที่ โถมเข้าไปแล้วก็ลอยตัวโมงนักเตะของเชลซีเนี่ยเสียสมาธินะครับ แต่ว่าบาเดชิลเนี่ย เกมนี้ก็เล่นได้ดีเลยนะครับ ผมมองว่า ส่วนหนึ่งของการที่ แมนซิตี้เนี่ยไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้เนี่ยก็เพราะว่า วิธีการเล่นโต้กลับแล้วก็แดนกลางของแมนซิตี้เล่นไม่ถนัดนะครับแล้วก็แนวรุก ไม่สามารถผ่าน กำแพงแนวรับ ของเชลซีได้ ซึ่ง วิธีการเล่นของ liverpool กับ แมนซิตี้เนี่ยจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็ บอกให้เห็นว่าโอกาส แล้วก็ความได้เปรียบนะครับของคู่ต่อสู้เนี่ย ก็ไม่ได้มีจุดไหนเลยนะครับที่จะทำให้ liverpool เนี่ยดูเป็นรองนะครับแม้ว่านักเตะเราจะเจ็บหลายคนนะถ้าไม่มีเจ็บเพิ่มเนี่ยผมเชื่อว่าในนัดชิงที่จะต้องเจอกับเชลซีเนี่ย มันจะจบด้วยผลแพ้ชนะนะครับ แล้ว ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับก็ได้วัดกันยาวๆแต่เดี๋ยวจะมี ยูโรป้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเตะเลขแรกจบไปแล้วนะครับเตะเลข2เสร็จเนี่ยก็จะมีการจับสลากนะครับแล้วก็จะรู้ว่าในรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ย liverpool จะเจอทีมไหนนะครับ FA ครับ เราก็จะเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งโอเค เราจะได้ rotation แหละนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นนักเตะอีกหลายคนครับสวัสดีครับ